สวัสดีครับโอ้มื้อนี้ตามถึงที่เลย หลังจากที่ปล่อยเบื้องหลังไป ได้ไปเบิ่งคลิปเจ้าของวะ
จ้าได้เบิ่ง
รู้สึกว่าพี่น้องแฟนคลับเขามาให้กำลังใจหลาย40,000 คนผมได้เบิ่งแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนก็เลยบอกก่อนอื่นเราต้องไปหาที่นั่งกันอีกสัก5 นาทีหน่อยได้ไหมครับ
ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ได้
ครูแสงเด่นนะครับ หลังจากที่ พูดคุยกันสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวจะQ&A ก่อนนะครับ คุณครูเพราะว่าหลายคนก็อยากติดตามอีหลีเพราะว่ามาคอมเมนต์ว่า เอ้าบ่าวเอกคือว่าเซียน เอาช่อง YouTube ครูแสงให้คือบ่เห็นให้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิเอามาให้แล้วพี่น้องกลับไปตามติดเบิ่งถึงแม้ว่า อาจจะยังไม่มีคลิปแม่นบ่ครับคุณครูครับ
ค่ะยังลงไม่เยอะค่ะเพิ่ง
ครับ
จะทำเป็นช่องตัวเอง
ก็รอติดตามกด Subscribe ไว้เดี๋ยวจะให้คุณครูอัปเดตวิถีชีวิตเจ้าของเนาะคุณครูเนาะยามกลับบ้านบ้านแน่กะ ไปถ่ายทงไฮ่ทงนามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
อืม
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกะถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ โดยความจริงเราเป็นคนกำเนิดจากไส
เป็นคนบ้านดงบางจ้ะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนี่ล่ะก็มีน้องชายคนหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครูแสงนี่ก็เป็นลูกคนโตนะคะของครอบครัว
ครับ เปิดเผยอายุได้ไหมเนี่ย
<laughs> จะรับได้เหรอคะ
ได้ ได้นะได้นะ
ได้ได้
คุณครูแสงเท่าไหร่แล้วปีนี้
32ค่ะ 32 เต็มแล้ว
32แล้วโอ้ยังสวยสดงดงามเลยนะ
อืม ขอบคุณมาก
ยังใสๆนะครับ โดยกำเนิดครับพี่น้องเขตอำเภอบ้านผือนี่จะเป็นพี่น้องส่วนมากจะเป็นไทยพวน ที่ถ้าย้อนไปนี่จะอพยพมาจากฝั่งลาวเนาะ ก็มีเสียสายมาจากฝั่งนั้นรวมถึงอุดรธานีแถบนี่นะ
แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าถึงนะครับ ก็มาจากฝั่งสปปลาวทั้งนั้นเลยนะครับ อันพวนบ่คุณครูพวนเนาะ
บ่กับบ่เดะจ้ะสำเนียงก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ตรงข้าม ใกล้เคียงนี่พวนแม่นบ่
จ้ะ
ส่วนมากพวน แล้วจบมที่ไหนครับมต้น
ควร ม.ต้นก็โรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยาจ้ะม.ปลายก็โรงเรียนแต่ก่อนก็เป็นโรงเรียนบ้านผือพิทยาสรรค์แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เปลี่ยนเป็นไอ้เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ครับ โอ้ต้องเท้าความไปเลยครับ โรงเรียนบ้านผือพิทยาสรรค์นี่เป็นโรงเรียนที่ ขึ้นชื่อของอำเภอด้วยของจังหวัดอุดรธานีพร้อมนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับเนาะ โดยส่วนตัวแล้วชอบสีไหนเนี่ย
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอ๋อทำไมต้องชอบสีเขียว
เพราะว่า ไอ้ครูแสงนี่จบวิทย์เนาะ
ครับ
วิทย์ก็สิเป็นธรรมชาติแหมจ้ะสีเขียว
ครับ
แม่น
แล้วเรื่องอาหารการกินเนี่ยเป็นแต่เลี้ยงง่ายเบิ่งง่ายป่ะเนี่ย
ชอบธรรมชาติ
เป็นแต่เกลี่ยง่ายป่ะเนี่ย <laughs> พี่น้องเขากินง่ายอยู่ง่ายบ่น้อถ้าเพิ่นว่านะกินได้ง่ายๆบ่
เออกินง่ายจ้ะต้มมาม่ากับทอดไข่จั่ง้ซี้ล่ะ
โอ วิถีชีวิตคนหอเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แล้วมีความภูมิใจอย่างใดที่ได้มาทำงานอยู่ตรงนี้จักปีละ
โอ้ยก็ตั้งแต่เรียนจบปริญญามาก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
ตั้งแต่เอมาเรียน บ่ต่ำกว่า7-8 ปีแล้วเนาะ
แม่นจ้ะประมาณ7 ปี8 ปี
แต่เอเรียนก็ 7 ปี8 ปีแล้ว
พฤษภานี่ก็สิเต็ม8ปีปีที่8
นั่น เห็นบ่
7 ปีกว่า
แล้วมีความภูมิใจยังไงที่ได้มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ มีความภูมิใจยังไงไหมกับอาชีพครูเนี่ย
ก็ภูมิใจจ้ะภูมิใจเพราะว่าไอ้อาชีพครูก็คือแบบสอนให้คนเนี่ยเป็นคน
ครับ
สอนให้คนเป็นคนสอนให้คนเป็นคนดี รู้จักหน้าที่ไอ้การเป็นลูกที่ดีแหมจ้ะ
ครับ
การช่วยเหลือ ประเทศชาติจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับเพียงอาชีพครูนี่ครับยังทางความแบบเลยครับแบบ ไม่ใช่เพียงแค่อาชีพรับจ้างหาเงินเพียงอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าคุณครูทุกคนนะครับ คงสิมีความหักลูกๆนักเรียนจากใจจริงนะครับไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่นะอันนี้สังเกตเลยครับลางคนก็ว่าเฮ้ยคุณครูเนี่ยก็ทำงานรับจ้างไปวันๆธรรมดาแต่ไม่ใช่นะครับผมเชื่อว่าหัวอกคนเป็นครูนะครับเนี่ยเขามีความรัก ในอาชีพนี้มีความหักลูกหักเต้าลูกๆนักเรียนลูกศิษย์ลูกหาเขาจึงอยู่ร่วมกันได้เนาะตั้ง7-8 ปีป่านนี้นะถ้าบ่มีใจรักผมเชื่อว่าคงสิอยู่บ่ได้นะครับนี่ก็เพราะว่าจิตใจที่เฮาอยากให้ความรู้นะครับความรู้ที่เฮาศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็ต้องถ่ายทอดต่อ บ่าวเอกคือกันครับเคยได้รับโอกาสทางวิทยาลัยครับว่าเรียนจบแล้วอยากให้บ่าวเอกน่ะกลับไปสอนน้องๆนะครับเพิ่นก็สิส่งทุนนะครับคุณครูครับ
จ้ะ
แต่เอกก็เลยคิดว่าโอ้ ก็เลยเอาทุนนั้นให้หมู่ อยากเจ้าของบ่ได้ชอบทางนี้ครับบ่ได้ชอบทางนี้อยากเฮ็ดตาม
อืม
แนวคิดเจ้าของไหมครับ บ่ได้ชอบทางนี้ปานใดนะครับแต่ก็ขอบคุณโอกาสนั้นที่เพิ่นมอบให้ สำหรับคลิปนี้ครับกะ รบกวนเวลาครูแสงสำนีโดยที่ไม่ได้นัดหมายอันใดเลย <laughs> ไหลมาไหลมาครับไหลมา สุดท้ายคุณครูแสงอยาก พูดคุยอย่างกับพี่น้องอยากฝากอีหยังกับพี่น้องอีกสักครั้งบ่ครับ สุดท้ายนี้
ค่ะครูแสงก็ขอฝาก ช่องครูแสง Channel แหน่เด้อจ้า
ครับนี่บ่าวเอขึ้นให้ด้านล่างนี่ครับ
ค่ะ